กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C สิบเจ็ด โทรศัพท์มือถือสเปคอัดแน่นหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ RAM หกกิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง น่าสนใจไม่น้อยเลยเนาะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน ล่าสุดนะครับมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme C สิบเจ็ด สมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นในซีรีส์ C ของเขา มาพร้อมกับสเปคที่จัดแน่นมากขึ้นกว่าเดิมหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็นเริ่มต้นนะครับ Snapdragon สี่หกศูนย์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด RAM หกกิก กล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มี เอ ไอ ประมวลผล แบตเตอรี่ ห้าพัน ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รูปร่างหน้าตาของตัว realme C สิบเจ็ด นั้นเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับ realme เจ็ด ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เรียกได้ว่าทุกส่วนเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย โดยหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว มีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอความละเอียด แปด ล้านพิกเซล refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์โดย realme เนี่ยเป็นเจ้าแรกของโลกนะครับที่ใส่หน้าจอ refresh rate สูงมาในสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นกับตัว realme C สิบเจ็ด รุ่นนี้นี่เองครับ ในขณะที่ฝาหลังมีลักษณะเป็นแบบ two-tone ผสานกันระหว่างพื้นผิวที่มีความมันวาวแบบด้านได้อย่างลงตัวจริงๆ โดย realme เรียกดีไซน์นี้ว่า Dual Virtual Effect บริเวณกึ่งกลางของฝาหลังจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไว้ด้วย ซึ่งนอกจากจะสามารถปลดล็อกตัวเครื่องได้แล้วยังสามารถปลดล็อกแอปพลิเคชันบางตัวได้ด้วยครับ กล้องหลังของตัว realme C สิบเจ็ด ให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกันเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านถ่ายภาพมุมกว้าง กล้อง บี แอนด์ ดับเบิลยู สอง ล้าน สุดท้ายที่ macro ถ่ายภาพระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซลครับ ถ่ายใกล้สุด สอง เซนติเมตรก็ถ่ายได้ วิเคราะห์ด้วยระบบ เอ ไอ เข้ามาประมวลผลในการถ่ายภาพให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นโหมด Night Selfie นะครับ การถ่ายภาพในเวลากลางคืน ระบบ เอช ดี อาร์ ต่างๆ ก็มีมาให้ สเปคภายในของตัว realme C สิบเจ็ด ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon สี่หกศูนย์ ชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุด หน่วยความจำในตัวเครื่องให้มาจุกๆที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรมให้มา หก กิก เป็นความจุที่สูงที่สุดเท่าที่สมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นเคยมีมาเลยนะเนี่ย แบตเตอรี่ของ realme ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ และการชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ด้วย โดย realme เคลมว่าชาร์จเพียง สามสิบ นาที ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หกจุดสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือเล่น พับจี ได้ถึง สิบสอง รอบ ด้วยการชาร์จเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเนาะ นอกจากนี้ realme C สิบเจ็ด ยังมีระบบการจัดพลังงานและระบบการชาร์จที่ดีมาก สามารถควบคุมอุณหภูมิขนาดการชาร์จเนี่ยไม่ให้สูงเกิน สี่สิบ องศา โหมดประหยัดพลังงาน Smart Power Save ยืดเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่ออกไปได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และยัง standby ได้ยาวนานถึง หนึ่งจุดหก วันด้วยครับ ถือว่าจัดมาดีมากสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ โดย realme C สิบเจ็ด เปิดราคาเบาๆมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตากาบังกลาเทศ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศบังกลาเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไป มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีครับ คือสีน้ำเงิน Navy Blue สีเขียว Red Green อย่างไรก็ตามนะครับ ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า realme C สิบเจ็ด จะวางจำหน่ายนอกประเทศบังกลาเทศหรือเปล่า หรือเอามาขายในไทยไหม ยังไงถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Realme Smartphone. Dare to leap.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ เรามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OnePlus แปดT อาจจะเปิดตัววันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ระบบการชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ ส่วนรุ่นของ แปดT Pro เนี่ยยังคงเงียบไม่มีข้อมูลอยู่นะครับ หลังจากที่มีทั้งภาพ render นะครับแบบ สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงสเปคบางส่วนของตัว OnePlus แปดT หลุดออกมาในขณะนี้ก็มีข้อมูลว่า OnePlus เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของเขานะครับที่เป็นโทรศัพท์มือถือ flagship ในเดือนตุลาคมในวันที่ สิบสี่ นี้ คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แต่ในส่วนของรุ่น Pro เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เพราะยังไม่มีข้อมูลออกมามากมายนักในตอนนี้ ไม่แน่นะครับว่ารอบนี้เนี่ย OnePlus แปดT อาจจะพาเพื่อนๆ อย่างหูฟัง OnePlus Buds C Power Bank รวมถึงสมาร์ทโฟนรุ่นราคาประหยัดใหม่ๆ จากทางค่ายมาเปิดตัวพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้ เอาไว้อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ใกล้ๆ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย